ต้องขายเลยเหรอ
อ่ะตกลงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าไง
เอาอาจารย์ทำไมไม่เชื่อล่ะ เฮ้ยจะคั่วไข่ปะน่ะ
เดี๋ยวที่แหม แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
คนไทยเข้านะ
นี่คือการคั่วไข่ให้ทุกคนดูนะคะ น้ำมันมันน้อย
ก็ใช่ แต่ก็ไม่อยากให้มันมันเยอะ เดี๋ยวอ้วน
ไม่อ้วนเลย หุ่นพอดีใช่ป่ะตอนเนี้ย
พูดนี่หมายถึงใคร ถึงเขาใช่ไหม
เขา
เธอเหรอเธอต้องกินเยอะๆถ้าลมพัดมาก็ปลิวเธอไปติดตรงต้นไม้ต้องเอา หาที่สอยมะม่วงมาสอยลงมาซะแล้ว ดูนะครับดูนะครับไข่เหลืองฟูนะฮะ คือมันเป็นสูตรมาจากอิตาลีเลยฮะ คือมันเป็นสูตรแนวเดียวกับการทำพิซซ่า ถ้ามีเรามีมะเขือเทศนิดนึงแล้วก็หอมใหญ่นะฮะหอมต้องใหญ่นะครับหอมเล็กๆไม่เอานะฮะสับเข้าไปแล้วก็โรยๆเข้าไปมันก็จะอร่อย ยอดครับยอดฮะ ฮะฟูไหม คนถ่ายครับฟูไหมฮะ ฟูใช่ไหมฮะ ไข่ฟูโรฟิตนะครับเฮ้ย
เฮ้ย โอ้
อ๋อฟู เวลาไปอากาซ่าบ่อยๆก็ชอบแบบผมฟูโรฟิต อ่ะเนี่ยหนุนนอนได้เลย
ตบไข่ด้วยอ่ะ
ใช่เฮ้ยมันต้องมีการแบบว่าถ่ายเทอากาศจากข้างในออกมานะคุณมันดูมีหลักการ จริงมันก็ไข่เจียวธรรมดานะ ฮะ
เกียมด้วย
เมนูนี้นะคะ กรอบ เอาเรียกอะไรนะ
เกียมนอก
เกียมนอกเกียมใน เสร็จแล้วนะคะอ่ะ
หอมแม่
ถ้ามีผักชีหน่อยนะใช้ได้เลย
หอมแม่เชฟ
ผมว่านี่กลิ่นไหม้นะ มัวแต่คุยนี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ สุดยอดไหมครับนะ
มาเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
เสิร์ฟครับ ดูเดี๋ยวดูการตอบรับของคนกินนะฮะจะบอกว่า สุดยอดอ่ะ
ไข่ไหม
ไม่ที่ไหนนะพี่ เขาบอกว่ากรอบๆเกรียมๆ
ไข่เหลือง
อร่อยใช่ไหมครับ
แต่ตั้งฉายาใหม่อะโบ๊ะไข่ไหม
ยังไม่ได้แดก
ขอเชิญอาจารย์ทั้งสามช่วยชิมครับ
เอาฮะ
อิ่มอ่ะ อิ่มแล้วอ่ะ
ให้คุณหลีดลองกินดูคุณหลีด
ครั้งแรกที่ได้เอาช้อนกระแทกไข่ไป
มีความรู้สึก
โอ้โหรับรู้เลยครับว่าไข่แม่งไหม้ว่ะ
มัน
มันกรอบ ไข่ไม่ได้ไหม
เออ
หน้าตา
หลังจากที่จิ้มซ่อมลงไปในไข่ รู้สึกว่ารู้สึกได้เลยว่า
แม่งขมแน่ๆ
หลังจากที่ได้ดมกลิ่น น้ำปลาในครัวหมดใช่ไหมคะ
พูดความรู้สึกพูดความรู้สึก
เฮ้ย
มันนุ่มจริง
มัน
มันไหม้ว่ะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหม้
ไหนคุณหลิดคุณหลิดว่าไงคุณหลิดว่าไง
ไข่ไหม้ค่ะ
ไม่ไหม้นะ
ชาคิดว่าไงชาคิดเชฟกระทะเหล็ก
ผมว่ามัน
น้ำปลาหมดใช่ไหมคะในครัว
ไม่หมดนี่ผม
มัน
นี่สูตรญี่ปุ่นนะผมใส่อูมามิ
พี่ขอไปเอาน้ำปลามาใส่ได้ปะ
ได้นี่